มาใหม่อีกแล้วกับกระบะสี่ประตูคันนี้เลขไมล์หลักหมื่นผ่อนเพียงหลักพันฟรีดาวน์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ใช้เงินออกรถเพียง หนึ่งพัน บาทเท่านั้นค่ะ ค่ะ และเวฟก็อยู่กับเจ้าคันนี้นะคะ Mitsubishi Triton Double Cab สองจุดห้า Ralliart ปี ยี่สิบเอ็ดจุดยี่สิบสอง คันนี้นะคะ น้องมาด้วยความเดิมแท้เลยนะคะ ที่สำคัญนะคะ สติกเกอร์รอบคันนะคะ เฉพาะรุ่น Ralliart นั่นเอง กระจังด้านหน้าดีไซน์ดุสีดำตัดกับสีโครเมียมนั่นเอง ไฟได้เป็นแบบ bi-beam projector รถคันสีขาว หลังคาดำบ่งบอกถึงความ limited นั่นเองค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาชมด้านท้ายกันต่อเลยนะคะ คันนี้นะคะสติกเกอร์ Ralliart นะคะ ด้านข้างของกระบะนั่นเองนะคะ ใส่แม็ก liner มาให้แล้วเรียบร้อยจากศูนย์เลยค่ะ แล้วเวก็มาอยู่ด้านในรถแล้วนะคะ เบาะของเขานะคะ จะได้เป็นเบาะผ้านะคะ แบบกำมะหยี่ไม่กักเก็บความร้อนแน่นอน พวงมาลัยของเขานะคะ จะได้เป็นแบบสามก้านนั่นเอง หน้าจอเรือนไมล์นะคะ เลขไมล์เพียง สามหมื่นห้าพันสามร้อย กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ คอนโซลกลางนะคะ จะได้เป็นแบบหน้าจอแบบ touch screen ระบบแอร์ manual ระบบเกียร์ manual นั่นเองนะคะคุณลูกค้าสำหรับคันนี้ผ่อนเพียงเดือนละ แปดพัน บาทเท่านั้น ดอกเบี้ยได้เริ่มต้นที่ หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ใช้เงินออกรถเพียง หนึ่งพัน บาท ไม่ต้องดาวน์ไม่ต้องค้ำออกรถง่ายได้รถไว ส่งรถฟรีให้ทั่วไทยเลยค่ะ ลูกค้าอุ่นใจได้เลย เราได้ตรวจคุณภาพรถจากช่างผู้เชี่ยวชาญมากกว่า สามร้อยสี่สิบสี่ จุด มี warranty ศูนย์หรือรับประกันศูนย์ถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด หรือเลขไมล์ หนึ่งแสน กิโลเมตรสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจสามารถคอมเมนต์ชื่อและเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ เพราะคุณคือคนสำคัญกอริลล่าค่ะ รักรถ รักคุณค่ะ